ครับสวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงคำสั่ง printf นะเพิ่มเติมจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็ นี่นะครับมีตัว control ขึ้นมานะครับ นะครับ printf นะครับ เวลาเขียนคำสั่งนี้นะครับก็ต้องเขียนว่า system นะครับ .out นะครับ .printf นะครับแล้วก็ มีรูปแบบนะครับนี่ out นะฮะ out นะครับ .printf นะครับ รูปแบบที่ว่าก็คือว่ามี string อันนึงนะครับเป็นตัวกำหนดรูปแบบของมันนะครับตรงนี้เป็น format ของมันนะครับเสร็จแล้วก็จะมีเป็น พารามิเตอร์เพิ่มเติมนะครับซึ่งเป็นตัวเป็นค่านะที่จะเอาไปพิมพ์นะครับในรูปแบบนี้นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับผมต้องการจะพิมพ์ เลขนะจำนวนเต็มนะครับสมมติว่าต้องการจะพิมพ์เลข15นะครับ ผมก็อาจจะใส่รูปแบบว่าเป็น %d dog นะครับ อันนี้ผลที่ออกมานะครับก็คือเป็นข้อความตามนี้ครับก็คือออกเป็นเลข15นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับเปลี่ยน format ใหม่นะครับให้เป็น %f โทษทีครับ %x นะครับ %x ผลที่ออกมานะครับก็ นิดนึงนะครับ %d เนี่ยนะครับก็คือเป็นคำว่า decimal นะครับ เป็นเลขฐาน10นะครับส่วน %x นะครับก็คือเป็น hexa นะครับ hexa แล้วก็ decimal นะครับ อันนี้ก็เป็นเลขฐาน16นะครับ เพราะฉะนั้นที่ออกมานะครับก็ต้องออกเป็นค่า f นะครับ คือ f ฐาน16ก็คือ15ฐาน10นะครับเท่ากันนะครับ ก็ถ้าเขียนเต็มๆนิดนะครับก็เขียนว่า comma 15นะครับเหมือนเมื่อกี้นะครับ ต่อไปนะครับต้องการจะพิมพ์เลขทศนิยมนะครับผมก็ ตัวอย่างเช่นนะครับผมต้องการจะพิมพ์เลขนี้ครับ1 2 3นะครับ 4.567 นะครับ ให้ผมก็ใช้ รูปแบบคือเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ f นะครับ ผลที่ออกมานะครับก็คือจะเป็นเลขนี้ครับ1 2 3 4.567 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนรูปแบบนิดนึงนะครับก็เป็น เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็คอมมานะครับ คำว่าคอมมานี่คือเป็นเครื่องหมายคอมมานะครับใช้ขั้นหลักพันนะครับ หลักพันหลักล้านอะไรพวกนั้นนะครับนะ แล้วก็ใส่นะจุด2นะครับ จุด2f นะครับ อันนี้จุด2ตรงนี้นะครับหมายถึง ทศนิยมนะครับ2ตำแหน่ง นะครับก็ระบุว่า ต้องการจะพิมพ์ตัวเลขตัวนี้ครับ 1 2 3 4.567 นะครับ โดยให้มีเครื่องหมายจุลภาคนะหรือคอมมานะครับขั้นหลักพันแล้วก็ มีทศนิยม2ตำแหน่งนะครับ ผลที่ออกมานะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็น1นะครับ 2 3 4.57 นะครับ สังเกตว่าก็จะมีเครื่องหมายนะ คอมมานะครับขั้นหลักพันนะครับแล้วก็มี ทศนิยม2ตำแหน่งนะครับ ก็มีการปัดขึ้นนะครับให้เป็นจุด57ถ้าต้องการที่จะพิมพ์นะครับแล้วก็ให้ ขึ้นบรรทัดใหม่ด้วยนะครับก็อาจจะใช้ เครื่องหมายนี้ครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ n นะครับต่อท้ายนะครับ ก็บอกว่าคำว่า n ตัวนี้คือ new line นะครับคือบอกว่าให้ ขึ้น บรรทัดใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็น รูปแบบเพิ่มเติมนะครับของคำสั่ง printf